สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังจะไปวัดปากน้ำโจ้โล้นะครับ เดี๋ยวจะพาไป ไหว้พระที่ปากวัดปากน้ำโจ้โล้ครับผม ใกล้จะถึงแล้วครับผม เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยครับผม ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวถึงบรรยากาศด้านในเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับโอเค
โอเคครับผมจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้บรรยากาศคึกคักมากนะครับ มีเด็กๆนักศึกษามาทัศนศึกษากันด้วยครับ พอดีเลยวันนี้มีเพื่อนเดินชมบรรยากาศบริเวณวัดปากน้ำโจ้โล้แล้วครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปเดิน ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อ่าอันดับแรกนี่ก็จะมา ไหว้ศาล สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อ่า บรรยากาศ นี่ครับศาล สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อ่าดูจากตุ๊กตานะครับ ไก่ม้า เยอะมากนะครับ ชาวบ้านน่าจะมาขอพรแล้วก็น่าจะได้ สมหวังดังปรารถนานะครับโอ้โห เต็มศาลาเลยครับหน้าศาลานี่เต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องเดินดู บรรยากาศรอบๆไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยว เดินชมเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาไหว้ทีหลังนะครับ อ่ะไปกันเลยครับ เดี๋ยวพาเดินบริเวณรอบๆวัดก่อนแล้วกันครับ ด้านหลังนั่นก็จะเป็น แม่น้ำบางปะกงครับผมอยู่ด้านหลัง อ่าพี่น้องท่านใดนะครับที่ชอบเข้าวัดทำบุญนะครับ ก็เชิญมาได้นะครับ ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ มาชมความงดงามของอุโบสถสีทองกันนะครับ ถ้ามาฉะเชิงเทรานี่ มีหลายวัดครับในเขตฉะเชิงเทราเรานี่ มีวัดสวยๆเยอะนะครับ ถ้าใครมาเที่ยว จังหวัดนี้นะครับก็จะได้หลายสถานที่เลยนะครับวัดโสธร วัดสมานวัดหงทองวัดวีระโชติวัดปากน้ำโจ้โล้วัดโพงอากาศวัดจุกุเชอ วัดพระธาตุวายโยนะครับแล้วแต่พี่น้องอยากจะไป สถานที่ไหนนะครับ มีหลายสถานที่ โอเคครับอย่างนั้นพี่ๆน้องๆก็ เชิญชม บรรยากาศ ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในอุโบสถกันดีกว่าครับ โอ้ ร้อนเท้าครับพี่น้อง <laughs> ทางที่เขาปูพรมให้ไม่เข้านะครับ <laughs> มาเข้าด้านข้างนะครับก็จะร้อนเท้านิดนึงครับ โอเคไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในอุโบสถกันดีกว่า เด็กน้อยก็เต็มเลยครับ มาทัศนศึกษากัน เสื้อสายเดี่ยวกางเกงสั้นเหนือเข่ากระโปรงสั้นเหนือเข่ากรุณาสวม เสื้อคลุมด้วยนะครับ อ่าโอเคให้เด็กๆเขาถ่ายรูปกันก่อนละกันนะครับ เราเดี๋ยวค่อย มากราบพระ ทีหลัง เดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆลอด ใต้พระประธานเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ป่ะครับตามผมมานะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้เด็กๆรดน้ำมนต์แล้วถ่ายลงถ่ายรูปกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาไป ศาล เจ้าแม่ตะเคียนครับ ไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันครับ โอเคครับนี่ก็ถึงแล้วครับ อ๋อ ไม่ได้มานานเขาทำศาลาให้ใหม่นะครับ ก็จะเป็นเรือเจ้าแม่ตะเคียนครับผมอ่า เดี๋ยวพาเดินเข้าไป ชม ด้านในครับ พี่น้องท่านใดที่ชมอยู่ก็ ดูเอาแล้วกันนะครับอ่าตาดีก็ อาจจะเห็นอะไรนะครับ <laughs> ศาล นี่ก็จะมีเจ้าแม่อะไรนะสุวรรณีสุวรรณาอ่า เป็น เรือเจ้าแม่ตะเคียนครับ ที่นำ ต้นตะเคียนมาทำเป็นเรือแข่งโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ